ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วาเลนทงเลนไทน์ก็ไม่ได้มีกับเขาทุกคนมัวแต่ว่าป่วยอยู่นั่น <laughs> ตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวพ่อบ้านทำซุปมาให้แล้วทุกคนเอ้ยนั่นแหละวาเลนไทน์ของเราดอกมงดอกไม้ไม่มีจ้าดูแลกันไปเด้อกันฉันบ่ไหวเธอก็ต้องดูแลลูกให้ได้ถ้าฉันไม่อยู่เธอก็ต้องดูแลลูกให้ได้นะ <laughs> คือเวลาป่วยแบบจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนกลัวมากๆกลัวเวลาป่วยกลัวว่าจะไม่ได้อยู่ดูแลลูกนะทุกคนก็คิดไปต่างๆนานาในเวลาที่เราป่วยแต่สุดท้ายเราก็ดีขึ้นเหมือนเดิมนะทุกคนเบลอะเมื่อคืนเนี้ยนอนใช่ไหมกินยาแล้วก็นอนไปแต่ว่ารู้สึกตัวอีกทีแบบหนาวมากหนาวอ้าวห้องทำไมเย็นมันทำไมหนาวอย่างนี้ห่มผ้าเป็นสิบสิบชั้นก็ยังไม่อุ่นเบลก็เลยพาลูกออกมานอนตรงอ่าหน้าเตาผิงตรงหน้าเตาผิงแล้วคราวนี้ก็เลยไปกินยายาที่คุณหมอหล่อให้มาก็บ่ได้พ้นดอกจ้าเอาไม่อยู่พ่อบ้านก็เลยเอายาที่นางซื้อมาจากร้านขายยาเป็นยาที่นางชอบกินเวลาที่แบบไม่สบายก็จะเป็นยาคู่กันเป็นแคปซูลสีน้ำเงินกับสีเขียวสองอันทุกคนนางก็เอาให้เบลกินโอ้ชะงักเลยจ้ะแบบเหงื่อแตกพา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 กเลยพอกินอันนั้นมันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีขึ้นเบลก็เลยกินอันนั้นอะถึงนอนได้แต่ตื่นขึ้นมาอีกทีอะก็ประมาณหกโมงเช้าไม่เคยตื่นเช้านะทุกคนเพราะว่าเราก็นอนดึกอยู่แล้วไงทุกทีเราก็ทำงานใช่ไหมแต่ว่านั้นก็คือนอนแบบเต็มอิ่มมากๆเบลตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงเบลก็เลยมาทำอ่าขนมจีนน้ำยาเพราะคุยกันกับพี่เอไว้แล้วตอนแรกก็นัดกันไว้แบบว่าหลายวันแล้วว่าจะมาจะมาคือมันก็ตรงกับวันที่นัดกันพอดีแล้วเบลก็เลยมาป่วยพอดีเบลอะตามันเป็นสีแดงมันไม่หายด้วยพี่เอก็ถามไถ่เบลเป็นยังไงบ้างไปให้น้ำเกลือดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นไข้เฉพาะตอนกลางคืนนะทุกคนกลางวันมันไม่ค่อยมีไข้มันก็จะเป็นอ่าชนิดเดียวกันกับเหมือนของน้องอนาน้องอนาก็จะมีไข้เฉพาะตอนกลางคืนไม่รู้เป็นอะไรเบลก็มีไข้เฉพาะตอนกลางคืนเหมือนกันก็คุยกันกับพี่เอนั่นแหละว่าเออเราก็คุยกันไว้หลายวันอยากกินขนมจีนน้ำยาเบลว่าจะทำขนมจีนน้ำยาไปใช่ไหมล่ะแต่ว่าอ่าวันที่ว่าพี่เอไปซื้อของมาแกไม่ได้อ่านข้อความเบลแกซื้อของมาแล้วแต่ว่าเบลก็กลัวว่าพี่เอจะเสียใจก็เลยบอกพี่เอว่าเออพี่เอก็ล้างผักไว้เถอะเพราะว่าตอนเช้าเดี๋ยวเบลจะทำน้ำยาขนมจีนไปหาก็เลยตื่นเช้ามาเบลก็รู้สึกกระปี้กระเป๋ามากเลยทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนเหงื่อแตกพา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 กแล้วแบบห่มผ้าอย่างหนาให้เหงื่อมันออกเยอะๆนะพ่อบ้านบอกว่าห่มไว้เลยให้มันเหงื่อมันออกเยอะๆมากๆมันจะได้แบบว่าอ่ารู้สึกดีขึ้นเร็วเบลก็เลยห่มชนิดว่าโอ้ยห่มผ้าอย่างหนาจะเอาผ้าออกก็ไม่ได้ทุกคนพ่อบ้านขึงตาใส่จ้ะนางก็กลัวว่าเราจะไม่หายเนาะทุกคนให้ฉันห่มผ้าชนิดว่าโอ้ยยิ่งกว่าอาบน้ำใหม่ค่ะทุกคนค่ะ บ่ปฏิบัติตามนางก็บ่ได้จ้าเดี๋ยวนางไม่ดูแลเรา <laughs> เดี๋ยวก็สิว่าลืมความนางอีกโอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาจะไม่ดูแลเดี๋ยวเขาจะปล่อยถิ่มจ้าปล่อยให้ฉันตายไปเลย <laughs> ยามป่วยไข้ก็ดูแลกันไป แต่ว่าเวลาปากแจ๋วเมื่อไหร่มาคนละหมัด <laughs> หยอกเล่นทุกคน นางก็มีดีของนางอยู่จ้า เราก็เห็นในกันในยามเจ็บป่วยนี่แหละทุกคน คือเบลไม่ไหวจริงๆ เบลตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหม เบลก็หาอาหารปรุงอาหารเช้าให้ลูกเสร็จพ่อบ้านก็ยังไม่ตื่นนางก็จะตื่นช้ากว่าเด็กๆใช่ไหมล่ะ เด็กๆเขาก็จะเจ็ดแปดโมงเนี่ยเขาก็จะตื่นแล้ว ก็จะหิวแล้วนมเอยอะไร เบลบอกว่าลูกก็นั่งกินกันไปก่อนนะ ดูทีวีไปด้วย เดี๋ยวแม่ขอเข้าไปนอนก่อน ไม่ไหวจริงๆ คือเบลก็นอนซมกว่าพ่อบ้านจะตื่นก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงจ้ะ นางก็ตื่นมาเห็นแต่เบลรู้สึกตัวอีกทีก็เห็นแต่พ่อบ้านมาสะกิดหรือว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรแบบนี้นะทุกคนเบลมาจับดูตัวเราก็คือเราตัวร้อนมากนะก็เลยรีบไปทำกับข้าวให้ลูก แล้วก็ไปทำต้มซุปต้มอะไรให้เรา เออก็ได้กินข้าวนางก็ยกเอาผลไม้มาให้ ได้กินกล้วยเข้าไปคำหนึ่งป๊าดแสบแห้งมีแรงเลยทุกคน เบลยังนอนฝันอยู่เลยว่ามีใครมาแบบมาประคบตัวเบลแบบมันลุกไม่ขึ้นแบบหนักมาก เหมือนผ้าห่มแบบว่ามันประมาณสิบสิบชั้นมันลุกไม่ขึ้นเลยอะ่ะ ก็ยังดีที่ยังมีผัวปากแจ๋วยังอยู่ข้างๆเรานะจ๊ะ เราก็จะแจ๋วกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ <laughs> มันสิเบิดเมื่อใดบูเวรกรรมของเราสองคน ก็นึกถึงตอนนั้นนะ ตอนที่มันไม่มีใคร ตอนที่ยังไม่มีผัวยังอยู่คนเดียวในห้องเช่าสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ อาหารเป็นพิษตอนนั้นก็คือทรมานมาก ได้นั่งรถกลับไปหาพี่สาวที่บ้าน พี่สาวพาไปหาหมอที่อยู่อ่านากลางนะทุกคน ก็ไม่หายจะสรุปมาหายอ่าเจ้าของร้านหมูกระทะที่เป็นเมียเจ้าของร้านเขาพาเบลไปหาหมอ เขาไปเอ่อเขาเข้าเครื่องที่แบบคนตรวจครรภ์นะทุกคน สแกนดูว่าท้องเบลมันเป็นอะไร ที่ไหนได้เขาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะว่าเวลาเบลทำงานก็คือลูกค้าจะเยอะๆๆๆใช่ไหม เราปวดฉี่เราไม่ไปฉี่จ้ะ เราก็เอาลูกค้าก่อนจ้ะ เราคืออุ้ยเราเป็นพนักงานดีเด่นได้เลยนะทุกคน จนแบบว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นแหละ แต่ก็ยังโชคดีที่เจ้าของร้านเขาเป็นคนใจดีมากเลยนะทุกคนที่เบลทำงานอยู่ก็คือใจดีมากแต่ว่าเราก็เป็นคนตั้งใจทำงาน เขาก็เลยพาเราไปหาหมอหาหมอ เอาตั้งใจบ่ตั้งใจจนว่าฉันเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบปุ่นละ <laughs> ก็คือทุ่มเทมากลูกค้าเอาลูกค้าคือพระเจ้าเนาะเอาลูกค้าไว้ก่อนจ้ะฉันจะป่วยไม่เป็นไรสู้ตายค่ะ <laughs> เมาไปพากไปทำกับข้าวไปเนาะทุกคน แต่ว่าดูไปดูมา ขนมจีนน้ำยาของเบลเบลลืมใส่ กระเทียมกับหอมแดงแน่เลยเบลว่าเบลลืมใส่อะไรเข้าไปนะ ตอนที่ว่าเอาไปต้มเนี่ยมันต้องใส่อะไร คือเราไม่ได้เปิดเผยเปิดว่าเปิด Google ดูไงทุกคนเราก็ทำทำไปเลยเนาะสลึมสลือตื่นขึ้นมาก็คือรีบทำเลย เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทันเดี๋ยวพี่เอจะรอกินก็เลยรีบทำเอาที่ไหนได้ลืมใส่กระเทียมก็ว่าอยู่มันขาดหอมๆอะไรไปสักอย่าง แต่ก็ทำไปแล้วไม่ทันแล้วทุกคนกินจนว่าอิ่มผุนแล้วจะมาคืดพอ <laughs> ครัวต่างแดนก็มีลืมบ้างอะไรบ้างแหละทุกคนเนาะตามภาษาก็ทำไปเรื่อยนะทุกคนทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง <laughs> บางทีจำได้บ้างไม่ได้บ้าง ลืมไปบ้างหาลังเจ็บพิษกันกับปัวกับเฮ็ดไปจ้ะแซ่บเชยชีวิตต่างแดนก็แค่นี้แหละทุกคนมีเพื่อนให้พบปะสังสรรค์พูดคุยกินข้าวให้พอคลายเหงานะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่มีเขานะเราจะอยู่ได้ไหม <laughs> ต้องอยู่ให้ได้สิทำไมจะอยู่ไม่ได้สะฉันอยู่เพื่อกินค่ะฉันไม่ได้อยู่เพื่อผู้ชาย <laughs> เห็นบ่นี่ใส่กะทิเข้าไปแบบข้นๆเลยจ้าชีวิตต่างแดนเนาะใครคิดที่จะมาอยู่ต่างแดนอย่างเช่นประเทศอิหร่านนะฟังไว้เลยเด้อจ้ามันมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรขอแค่คุณมีมันนี่เท่านั้นค่ะบอกเลยค่ะไม่มีอะไรยากเลยทุกคนค่ะการอยู่ต่างแดนของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันเนาะทุกคนประเทศอิหร่านก็เป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยถ้าไม่ทำกินเองเราก็จะไม่ได้กินเนาะสำหรับใครที่กลัวการที่จะมาอยู่ที่ประเทศอิหร่านใหม่ๆเริ่มแรกรู้สึกกังวลว่าเราจะอยู่ได้ไหมเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงมันจะเป็นยังไงนึกภาพไม่ออกให้มาลองดูก่อนมาลองดูก่อนก้าวขามาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงใหญ่พอตัวได้เด้ถ้าเราแบบว่าไม่มาใช่ไหมอุ้ยเวลาคนถามนี่ประเทศอิหร่านแบบนี้แบบนี้เราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเราต้องมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเออถ้าเรามาแล้วใช่ไหมเวลามีคนถามอุ้ยเวลามีคนมาคุยพูดคุยเนี่ยเราจะคุยกับเขารู้เรื่องว่าเออนี่แหละประเทศอิหร่านเป็นแบบนี้แบบนี้จ้าฉันก็คุยกับเขารู้เรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันเนาะมาลองเมืองก่อนถือซะว่ามาเที่ยว <laughs> นี่เบลก็มาเที่ยวเหมือนกันนะแต่ว่าล่าสุดนี่กลับไม่ได้เลยทุกคนหาทางกลับบ้านไม่ถูก <laughs> ใครมี จี พี เอส ก็เปิดให้เบลหน่อยเด้อหาทางกลับบ้านไม่ได้จ้าหลงเขาหัวปักหัวปั๊มเลยทุกคนค่ะไปไซบ่ได้ไปบ่ถึกเลยค่ะไม่รู้ประเทศนี้มีดีอะไรนะทุกคนแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเอ้าอยู่ได้ซะงั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยสมันผัวเหล่นของใส่ซะได้บุเนาะ <laughs> ก็เลยไปใส่บ่ถือจ้าเขาต้มซุปให้กินเนี่ยแอนและแน่ไปหาเขาอีกแล้ว <laughs> จริงๆนะทุกคน <laughs> ก็ซึ้งใจอีกแล้วนะอุ้ยเขาทำดีกับเราเนี่ยเราซึ้งใจไอ้เรื่องที่มันผ่านมารู้ลืมหมดเลยทุกคนลืมหมดเลยไม่รู้เขาทำความผิดอะไรมาจำอะไรได้จ้าซุปถ้วยเดียวก็คือฉันจอดเลยจ้าไปหมดแล้วลืมหมดแล้วทุกคนดีไปเบิดทุกอย่างเลยตอนนี้ให้มันเป็นยิ่งกว่าสีชมพูอีกนะยิ่งกว่าวันวาเลนไทน์อีกบอกเลยซุปถ้วยนั้นเป็นสีเหลืองนะจ้าแต่ว่าเรามองเห็นว่ามันเป็นสีชมพูไง มัวแต่พูดไปเรื่อยนะทุกคนกับข้าวของเราก็คือเริ่มได้แล้วจ้ะเบลก็แกงไว้ตั้งแต่ทำน้ำยาขนมจีนไว้อะทุกคนเบลตื่นมาก็เจ็ดโมงใช่ไหมลูกชิ้นอะเบลทำไว้ตั้งนานแล้วแหละทำไว้อ่าใส่ช่องฟรีซไว้แล้วแล้วก็ตีนไก่เบลก็ต้มไว้แล้วเพราะว่าเราก็รู้ว่าเรานัดเพื่อนเราก็จะทำน้ำยาขนมจีนเบลก็เลยเตรียมของไว้เรียบร้อยแต่พวกผักอะไรเบลไปซื้อมาแล้วพอเบลไปซื้อมาปุ๊บเบลก็ป่วยปั๊บเลยจ้ะก็เลยยังไม่ได้ไปพอวันนี้รู้สึกดีขึ้นก็เลยมาทำทุกคนแล้วก็เสร็จก็ทำตอนเจ็ดโมงใช่ไหมพ่อบ้านตื่นมาก็ประมาณเก้าโมงเบลก็เลยบอกพ่อบ้านว่าเดี๋ยวกินยาแล้วเบลขอไปนอนสักหน่อยนะประมาณสิบโมงครึ่งเธอก็ไปปลุกฉันแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตัวแล้วก็เตรียมของไปบ้านพี่อีกันเนาะเบลก็ตื่นมาก็ประมาณสิบโมงครึ่งกว่าจะแต่งตรงแต่งตัวเสร็จให้ลงให้ลูกเนาะก็ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะทุกคนขาจิท่านบ่เนาะโมกะทากินข้าวเนาะเจ้าของกะค่าแอนละแน่น้ำลูกน้ำผัวอยู่จากสิใส่อยู่สุดหยังเนาะเราก็ไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดีแต่ว่าก็ไม่ได้ไปที่ไหนหรอกก็ไปบ้านพี่เอนั่นแหละทุกคนก็มาชุดเดิมชุดเก่าเจ้าประจำจ้ะเอาไว้ใส่เวลาไปเฮียนหมู่เนาะ <laughs> ชีวิตที่อิหร่านบ่ซื้อชุดใหม่เด้ค่ะใส่ชุดเก่าซ้ำบนไปไม่ผิดนะทุกคนเราใส่ได้นะเราก็เอาใส่มาแล้วแล้วก็เอาไปซักใช่ไหมแล้วพอซักเสร็จเราก็เอามาพับใส่ตู้เหมือนเดิมเวลาที่เราจะไปออกงานเราก็หยิบเข้ามาใส่แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ใส่เสื้อเก่าๆเดิมๆของเรานั่นแหละเบลก็เลยได้เรียนรู้ว่าการใส่เสื้อผ้าซ้ำมันก็ไม่ผิดนะทุกคนตั้งแต่มาอยู่น้ำแม่ยาป๊าดจ้ะเพิ่นกับบ่พาฉันไปซื้อเสื้อผ้าเลยจ้ะฉันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ทุกคนก็ได้เรียนรู้มาจากเขาว่าประเทศอิหร่านเออเขาเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะมันก็ดีไปอีกแบบเลยทุกคนประหยัดเงินไว้ในกระเป๋าไว้ทำอย่างอื่นค่ะพ่อบ้านก็ต้มเนื้อไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนทุกคนมันเป็นเนื้ออ่าซี่โครงนั่นแหละไม่ใช่เป็นเนื้อส่วนคอของแกะเอามาตุ๋นใช่ไหมพ่อบ้านนางก็ทำสูตรของอิหร่านนั่นแหละนางก็ต้มไว้ว่าจะไปอ่ากินที่บ้านพี่เอพี่เอก็หุงข้าวแล้วก็เด็ดผักเด็ดอะไรไว้รอแล้วเราก็ตุ๋นเนื้อก็คือเราก็แบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำอะไรบ้างเบลก็ทำน้ำยาขนมจีนลวกเส้นขนมจีนไปพ่อบ้านนางก็จะตุ๋นเนื้อเป็นอาหารอิหร่านพี่เอก็จะย่างไก่ด้วยแล้วก็เด็ดผักเด็ดอะไรมีขนมขนมด้วยเนาะก็คือเราเวลาไปหาเพื่อนเราก็จะแบ่งหน้าที่กันแบบนี้แฟร์ๆจะจอยกันนะทุกคนนะเบลทำอะไรเป็นได้เบลก็ทำแต่ว่าอ่าถ้าอันไหนทำไม่ได้เราก็เอาบอกเพื่อนว่าเราเทศบ่ได้จ้าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันเค็มมันบ่แซ่บ <laughs> สิกินอยู่บ่คันสิกินก็จะเฮ็ดให้กิน <laughs> พอเตรียมเสบียงเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็เอาใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ยกไปขึ้นรถแล้วเราก็จะเดินทางไปบ้านพี่เอกันบ้านพี่เอกับบ้านเบลไม่ไกลกันมากนะทุกคนถ้าใช้เวลานั่งรถก็ประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วเพราะว่าบ้านพี่เอจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมบ้านเบลจะอยู่ข้างบนเวลาพี่เอซื้อมาซื้อของก็จะขับรถขึ้นมาข้างบนมาซื้อ พวกซุปเปอร์อะไรเงี้ยมันจะมีตะลงตลาดก็มาซื้อแถวนี้เนาะใกล้ๆบ้านเบลเราก็ไม่รู้นะตอนแรกว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วพี่เอกแกเห็นเบลอะอยู่ใน YouTube นั่นแหละเอ้าบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยเราก็เลยได้นัดเจอกันนั่นแหละทุกคนด้วยที่บ้านใกล้กันเราก็เลยได้ทำกับข้าวไปจอยกันบ่อยๆนะทุกคนเราก็ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเวลาที่ได้ทำกับข้าวให้คนอื่นกินอ่ะเราก็มีความสุขมีเพื่อนได้พูดได้คุยภาษาเดียวกันเว้าอีสานคือกันโอ้ยเว้านัวหัวมวนจ้าเว้ากันถือข้อมาเล่ามาร้อยไปน้ำกันเบิด <laughs> แอนละแน่ไปน้ำกันเบิดจ้าน้ำยาขนมจีนของเราก็คู่สีข้นแล้วก็น่ากินมากมาได้จ้ามากินน้ำยาขนมจีนน้ำกันเนาะค่ะมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะช่วยเพื่อนย่างกงย่างไก่เสร็จแล้วอุ่นกับคงกับข้าวเนาะเราก็มานั่งโซยเลยค่ะทุกคนหิวมากซดอะไรร้อนๆมันจะได้คล่องคอทุกคนไวลงไวรัสในร่างกายมันก็จะได้หายไปทั้งตะไคร้กระชายเนาะมันก็รักษาบาดรักษาอะไรอยู่แล้วเสียดายบ่ได้ใส่กระเทียมเราก็ว่าเราลืมอะไรทุกคนค่ะวันนี้ก็ม่วนจอยกันสุดๆทั้งอิ่มหนำสำราญสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งกุนเชียงปลาร้าบองทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ